สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เอ่ออาจจะหายหน้าหายตาไป นานพอสมควรก็ต้องขอโทษมาณโอกาสนี้นะคะ ดิฉันชัดเจนค่ะ นะคะ ชัดเจนค่ะ แม้ก่อนหน้านี้จะมีบางท่านเข้าใจดิฉันผิด เพราะอะไรนั่นแหละคะ ก็ ถ้าถ้ามีเอ่อ ท่านที่เข้ามาใหม่ ดิฉันจะขอปูเรื่องนิดนึง มี ดิฉันลงลงคลิปลงคลิปพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินี ที่มาทอดกฐินที่วัดหนองป่าพง ซึ่งเป็นวัดที่ดิฉันไปทำบุญประจำประจำ แล้วด้วยบังเอิญดิฉันไปทอดกฐินวันนั้น แล้วไปเจอ ไปเจอ พระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีมาทอดกฐินที่วัดหนองป่าพง แล้วดิฉันก็ได้บันทึกภาพ ไม่ใช่ดิฉันสิ หลานดิฉันได้บันทึกภาพ เหตุการณ์วันนั้น แล้วดิฉันก็ได้เอามาลงในคลิป ดิฉันก็ผิดประการหนึ่งเอามาลงโดยที่ไม่มี คำอธิบายว่าต้องการสื่อสารอะไร ก็เลยทำให้บางท่านเข้าใจดิฉันผิด ว่าดิฉันเนี่ยเป็นประชาธิปไตยแบบแอป ดิฉันก็เถียงว่าดิฉันไม่ได้แอป ดิฉันนี่เป็นประชาธิปไตยมาโดยสายเลือด และเป็นมาตั้งแต่เรียนที่รามคำแหงแล้ว เข้าเรียนปีหนึ่งเนี่ยก็เลือกคณะรัฐศาสตร์ ซึ่งชอบ การเมืองการปกครองมากๆ หลังจากนั้นเป็นต้นมาผ่านมาสามสิบกว่าปี ประชาธิปไตยก็ไม่ได้ห่างหายไปจากเลือดของดิฉัน ที่ฉันต้องเออที่ฉันดิฉันลงลงลงคลิปเอ่อที่มีคนมารับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีวันนั้นน่ะ เพราะอะไรดิฉันมีเหตุผล มีเหตุผลว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้สมัยเราเป็นเด็กๆเนี่ย การที่จะได้เฝ้าเจ้า เราจะไม่ได้ใกล้ชิดอย่างนี้เลยไม่มีสิทธิ์ จะได้เห็นพระองค์ท่านเนี่ยเท่าก้อนไม้ขีดคือมองไกลลิบมากอันนี้ดิฉันเปรียบเทียบอาจจะใหญ่อาจจะโตกว่าก้อนไม้ขีดแต่เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่ามันคือมองไกลมากเล็กมากอะไรอย่างเงี้ย และไม่ได้มีสิทธิ์เงยหน้ามองตรงๆนะ ก้มค่ะ ตำรวจทหารที่เฝ้าแถวอยู่ที่เฝ้าเอ่อที่ดูแลอยู่อะ จะกำชับกับประชาชนบอกอย่าเงยหน้านะพอขบวนมาแล้วก็ต้องก้มแล้วก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญ จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเหตุการณ์ทุกวันนี้เนี่ยมันตรงกันข้าม พระเจ้าอยู่หัวพระราชินี ใกล้ชิดเป็นกันเองกับประชาชนมากเข้าถึงเนื้อถึงตัว โอ้โหมีที่ไหนล่ะไม่เคยเห็นเกิดมาชาตินี้เกิดมาจนแก่ปานนี้ก็เลยอยากจะบันทึกภาพไว้ โดยฝีมือของหลานดิฉัน ก็บันทึกภาพไว้ก็เห็นโอ้โห เราก็เลยอยากจะ อยากจะมาเอ่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่า นี่แหละ ผลของการที่ น้องๆนิสิตนักศึกษาประชาชน ออกมาเรียกร้อง ออกมาเรียกร้อง นี่คือส่วนหนึ่ง เราต้องบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งที่ที่เห็นผลว่า เจ้าก็มีการปรับตัวแล้ว มีการปรับตัวเข้ากับยุคสมัยแล้ว แม้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องพระราชอำนาจ นี่ยังไม่ได้เออยังไม่ได้แบบเห็นภาพชัดเจนว่า คลายอำนาจออกมาหรือยัง แค่เห็นภาพที่ท่านแสดงออกกับประชาชนว่า เฮ้ยใกล้ชิดขึ้นนะมีความเป็นกันเองนะสนิทสนมขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยดิฉันต้องการสื่อตรงนี้ ดังนั้น ขอเถอะนะคะขอให้เข้าใจดิฉันใหม่ว่าดิฉันเป็นประชาธิปไตยโดยสายเลือด แล้วไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบมานั่งด่า ไม่ดังมานั่งด่าฝ่ายตรงกันข้ามไอ้อย่างง้นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เอาละค่ะมาเข้าเรื่องของเรา อ่าก็ต้องก็ต้องยอมรับนะนะคะว่าประเทศเราเนี่ยแบ่งเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน ขั้วขั้วข้อกลางเนี่ยก็พร้อมที่จะเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งที่มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา สรุปแล้วข้อกลางเนี่ยไว้ใจไม่ได้ ข้อกลางไว้ใจไม่ได้ ก็ ก็ฝั่ง ฝั่งเอ่อฝั่งขวา เขาเรียกเราว่าฝั่งซ้ายนะเขาเรียกเรา ฝั่งเนี้ยฝั่งโบสีขาวฝั่งชูสามนิ้วเขาเรียกเราว่าฝั่งซ้ายงั้นเราก็เรียกฝั่งลุงไดโนเสาร์ว่าฝั่งขวา ฝั่งขวา ปรามาสบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ม็อบคณะราษฎรเนี่ยแผ่ว ไม่สู้แล้ว แรงหมด เออ ม็อบไม่สู้ต่อแล้วขอโทษนะคะคุณลุงทั้งหลายแหล่กรุณาเบิกเนตรแล้วก็ยืนโยกเยกดูค่ะ ว่าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยม็อบออร์แกนิก ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อย คนที่เหนื่อยก็พักสิคะคนที่คนที่ยังมีแรงอยู่ก็ต้องออกมา เพราะอะไรเหรอคะ เพราะม็อบไม่ได้มีแกนนำม็อบแกนนอน ทุกคนเป็นแกนนำคุณเข้าใจไหมคะ ทุกคนเป็นแกนนำออกมามีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันทุกคนเป็นแกนนำ เออ ก็อย่างที่เออ น้องน้องเพนกวินใช่ไหมน้องเพนกวินเป็นผู้บัญญัติคำนี้ว่า เบิ้มเบิ้มเบิ้ม มากันเบิ้มเบิ้มเบิ้ม ก็วันที่สิบสี่เบิ้มไหมล่ะ เบิ้มแล้วก็แสดงเอ่อเชิงสัญลักษณ์ร้ายหลายต่อหลายหลายต่อหลายเรื่อง เป็นการแสดงบ้าง แล้วทีเด็ด ทีเด็ดอยู่ที่ ผ้าสีขาวผืนใหญ่ ไม่ใช่แค่ผ้าสีขาวอย่างเดียวนะคะ เป็นการเขียน ใครอยากจะเขียนอะไรเขียนลงไปในผ้าผืนสีขาวนั้นเพราะเป็นประชาธิปไตยแสดงความคิดเห็นลงไป ในผ้าผืนสีขาวทุกคนก็มาเขียนทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันโอเวอร์ หลายคนใช้คำว่าหลายคนก็แล้วกันหลายคนก็มาเขียนในผ้าผืนสีขาวนั้น เขียนไม่เขียนเปล่าสิคะ เสร็จสรรพเอาขึ้นไป คลุม บนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็มีคนร้อนตัว เป็นเจ้า เป็นเจ้าค่ะ เราไม่ระบุชื่อท่านนะคะ เอ๊ะเราก็สงสัยอยู่ว่าท่านได้ตำแหน่งนายพล ตำแหน่งนายพล หรือท่านจะเอาใจผู้ให้ มอบตำแหน่งนี้ให้ท่าน มันไม่ถูกนะคะ ท่านอยู่ฝั่ง ฝั่งนั้น ขอร้องเถอะค่ะ อย่างที่ดิฉันบอกท่านเป็นข้อท่านเป็นข้อกลาง ท่านพร้อมที่จะไปซีกซ้ายหรือซีกขวา แต่ตอนนี้ท่านไปซีกขวา ท่านก็เลยมาโจมตีซีกซ้าย ว่า ถ้าจะเล่นกันขนาดนี้ เป็นของเล่นเหรอ เขาแสดงเชิงสัญลักษณ์โดยการเอาผ้าขาว ที่เขียน เอ่อเขียนข้อข้อความลงไปในผ้าผืนสีขาว แล้วก็ไปคลุม แล้วก็มาโวยวายลงในเฟซ มาระบายลงในเฟซ ส่วนตัวของท่านนั่นแหละเออเฟซส่วนตัวของท่านบอกว่าถ้าจะเล่นกันขนาดนี้ก็ทุบทิ้ง มันทุบกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันทุบกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอท่านไม่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยสักนิดเลย มันหลายครั้งแล้วนะที่ท่านโพสต์ไม่เข้าหูเข้าตาเลยเนี่ย ครั้งก่อนเนี่ยก็ไป ไปดูถูกทูลกระหม่อม ดิฉันไม่เท้าความก็แล้วกัน มันมันมัน ท่านเป็นเจ้าเหมือนกันแต่ท่านไปท่านไปดูถูกทูลกระหม่อมซึ่งไม่เหมาะไม่ควรเลยอะ แต่มาครั้งนี้ท่านบอกว่า ก็ทุบทิ้งซะ มันเป็นสัญลักษณ์ประชาธิปไตย แล้วคณะราษฎรเขาก็ไปแสดงสัญลักษณ์ประชาธิปไตยว่าเขาเรียกร้องอะไรอยู่ คลุมเสร็จเขาก็เอาออกเขาก็เอาออกไม่ใช่ว่าเขาคุมตลอดกาลซะที่ไหนล่ะ เปิดใจให้กว้างนะคะแล้วท่านจะสบายใจขึ้นท่านจะไม่หงุดหงิด ปากก็จะได้ไม่จัดนะพูดจาก็จะได้หวานหู เอ๊ะไม่ใช่โอ้ยคำก็ด่าสองคำก็ด่าคำพลุสวาทนี่ออกมาโอ้เป็นเจ้า คำพลุสวาทออกมานี่มันแบบมันแสลงหูนะคะ ซึ่งดิฉันดิฉันเป็นชาวบ้านเนี่ยดิฉันก็ฟังเสียง <laughs> เสียงเจ้าพลุสวาทดิฉันก็รับก็ไม่ค่อยได้นะนะคะ ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรท่านหรอกเพียงแต่บอกท่านก็อายุขนาดนี้แล้วอ่ะ จะไปบอกไปอะไรท่านก็คงไม่ได้แล้วล่ะเอาเป็นว่ากระแสที่ ทัวร์ไปลงในเฟซของท่านก็คงจะเยอะอยู่พอสมควรเนาะ ท่านอย่าไปโพสต์ลักษณะนี้เลยนะคะเพราะการเมือง เพราะตอนนี้เป็นช่วงการเมืองที่เขามาเรียกร้องประชาธิปไตย ฝั่งเผด็จการก็รับฟังไปบ้างนะคะรับฟังไปบ้างไม่งั้นบ้านเมืองจะลุกนะ ไหนบอกว่า ปณีประนอมไงคะ ปณีประนอมและถอยกันคนละก้าว แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะจะปณีประนอมและถอยกันคนละก้าว ซึ่งก้าวแต่ละก้าวที่ท่านก้าวลุกล้ำเข้ามานี่มันหลายก้าวเหลือเกินแม้ท่านจะถอยไปก้าวหนึ่งก็ยังอยู่ล้ำเข้ามาในแดนเออในเขตของฝั่งประชาธิปไตยเขา แล้วท่านก็รุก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 ทุกวันทุกวัน นะคะ อ้าว แล้วก็มีประเด็นเอ่อรถเมล์ขสมก ก็แม้ตำรวจ <laughs> ตำรวจไปยืมนะคะตำรวจไปขอยืมไปขอความร่วมมือกับขสมก ว่า จะเอารถมากันแนวของม็อบ อะไรอย่างเงี้ย ก็ก่อนหน้านี้ขสมกก็ให้ยืมมานะคะหลายๆครั้งแล้ว มาครั้งล่าสุดเนี่ยขสมกก็ถึงกับออกมาแถลงข่าวเพราะอะไร เพราะท่านท่านนี่หมายถึงเอ่อฝั่งตำรวจนะคะนครบาลนี่บอกว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายซึ่งเกิดจากรถเมล์ขสมกเนี่ย ทึ ท่านจะไปเรียกเอาค่าเสียหายกับฝ่ายผู้ชุมนุม ซึ่งขสมกไม่เห็นด้วยขสมกก็เลยออกมาแถลงบอกว่า ขอเอ่อรถเมล์เนี่ย มาจากภาษีประชาชน และประชาชนที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยก็เป็นผู้เสียภาษี แล้วจะมาเรียกร้องเอากับผู้เสียภาษีได้อย่างไร ตำรวจเป็นคนยืมตำรวจก็ต้องจ่ายค่าเสียหายนั้น อันนี้เหตุผลนี้ก็น่าฟังนะคะเหตุผลนี้ก็น่าฟัง และไม่นานค่ะผ่านไปไม่นานตำรวจก็ออกมาแถลง บอกว่าให้ย้อนกลับไปดูกรณีตัวอย่างก่อนหน้านี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ ว่ารถเมล์ซึ่งได้เอามากันเป็นแนวรั้วเอ่อไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้ามา อะไรอย่างนี้เป็นแดนเป็นเขตเป็นเขตเป็นเขตแนวเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เรียกร้องกับผู้เสียหาย ซึ่งขสมกไม่เคยเรียกร้องกับตำรวจ อะไรอย่างเงี้ยอ้างออกมาเป็นประวัติศาสตร์ โอ้ ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะไม่รู้จะพูดกันยังไงเพราะว่าก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณขสมก ที่ เอ่อ เป็นประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตย แล้วก็มาอยู่ฝ่าย ประชาธิปไตย เราก็ต้องขอบคุณเนี่ยนะคะเพราะเราเป็นผู้เสียภาษีเนาะเราเป็นผู้เสียภาษีแล้วเรามาเรียกร้องเนี่ย เราจะต้องมาจ่ายค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ย เอาละค่ะ เออแล้วก็ ที่ยืนเออเห็นคอกเหล็กไหมท่านเห็นคอกเหล็กไหมคอกเหล็กที่กั้นน่ะ ที่เอามากั้นเออผู้ชุมนุมเนี่ย เห็นแล้วมันก็มีความรู้สึก <laughs> เหมือนล้อมวัวล้อมควายยังไงไม่รู้ เออถ้าดิฉันยังเด็กกว่านี้อีกสักสามสี่สิบปีเนี่ยโอ้ป่านนี้ดิฉันคงไปยืนสู้กับเด็กๆละ ก็ต้องให้กำลังใจเด็กๆนะคะให้กำลังใจน้องๆนักศึกษาเยาวชน โดยเฉพาะโดยเฉพาะดิฉันให้กำลังใจ อาชีวะค่ะ อาชีวะการอาชีวะนี่โอ้โหต้องตบมือดังๆให้เลยเนี่ย ชื่นชมจริงๆค่ะชื่นชมจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวแต่ ตีกันใช่ไหมตีกันเดี๋ยวนี้เขามาจับมือกัน มาเป็นกาดมาเป็นกาดให้ผู้ชุมนุม ซึ่งมีซึ่งซึ่งมีหลายอย่างซึ่งแบบ เกิดจากการเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยเราก็เห็นแบบ มุมสวยงามหลายๆมุมนะ มุมสวยงามจากการที่น้องๆอาชีวะเนี่ยมาจับมือกัน อย่าศึกกันชั่วคราวเพื่อจะมาเป็นกาดให้ผู้ชุมนุมมาเป็นแนวรั้วให้ผู้ชุมนุม วันนี้ก็พูดไปหลายเรื่องไปหลายไปไปหลายเรื่องนะคะมันมันมัน มันก็ต้องการจะสื่อสารให้ผู้ผู้มีอำนาจเนี่ย ท่านฟังบ้างหรือเปล่าดิฉันก็อยากจะรู้จริงๆนะเนี่ย ท่านถ่างถ่างตาแล้วก็ ฟัง ฟังข้อเรียกร้องเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ยเราเอามาคิดบ้างหรือเปล่า หรือว่าจะฟังแต่ส่วนที่ท่านฟังแล้วมันสบายใจ ท่านฟังแล้วมันสบายใจที่เอ้ยเฮ้ยข้างนี้ก็บอกว่า ท่าน ม็อบแผ่ว ข้างนี้ก็บอกว่าท่านสู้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 อย่าไปยอมม็อบ ท่านจะฟังในลักษณะนี้ลักษณะนี้ ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ โต๊ะเจรจาเท่านั้นค่ะโต๊ะเจรจาเท่านั้นหรือว่าจะมีทางลงให้ท่านวันที่สองนี้ มันก็ไม่แน่นะ ทางลงของเอ่อลุงเนี่ยวันที่สองเนี่ยงั้นเราก็ติดตามกันต่อไปค่ะ วันที่สองนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ จะมาแถลงว่าการที่นายกยังอาศัยบ้านหลวงอยู่ทั้งที่ตัวเองเกษียณแล้วจะมีความผิดไหมหรือว่าไม่ผิด <laughs> หรือว่าไม่ผิด ก็อย่างก็อย่างที่บอกอะนะ <laughs> ได้แค่ยิ้มค่ะ เราได้แค่ยิ้มนะเมื่อเอ่ยถึง ศาลรัฐธรรมนูญ ก็ให้หลับตานึกภาพตอนที่ท่านสมัครสุนทรเวชทำกับข้าว แล้วก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามีความผิด ต้องหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรี หรือว่าเหตุการณ์วันที่สองเนี่ย จะเป็นอะไรที่พลิกโผเป็นบันไดให้บิ๊กตู่ลงจากตำแหน่ง ทั้งที่หาทางลงเห็นบ่นอยู่เนี่ยบ่นนักบ่นหนาไว้ให้อยู่ได้ยังไงวะ นี่วาจาของผู้นำของเรานะเฮ้ย ไม่นึกว่าจะได้อยู่มาถึงหกปีเจ็ดปีเฮ้ยอยู่มาได้ยังไงวะ โอ้โหคำพูดคำจาไม่มีเสน่ห์ตรงนี้เลยไม่มีเสน่ห์ตรงนี้เลยแล้วแม่คิดจะปรับปรุงตัวเลย นะถ้ามันเป็นทางลงของท่าน ก็โบกมือล่วงหน้าก็แล้วกัน ลงลงไปเถอะ เอาละค่ะวันนี้ก็ คุยกันแค่นี้นะคะวันนี้ ก็ขอให้ท่านรักษาสุขภาพนะคะ และน้องๆเยาวชนที่ไปร่วมม็อบอย่างสม่ำเสมอเนี่ยแม่หมูก็ขอส่งกำลังใจรักษาสุขภาพกันนะคะดูแลสุขภาพกันดูแลกันและกันค่ะ อะไรที่มันจะเกิดภยันอันตรายเนี่ยเราต้องปกป้องดูแลกันค่ะ เพราะเราสู้แบบออร์แกนิกเราไม่มีอาวุธในขณะที่เขาบอกว่า อาวุธไม่มีนะ มีน้ำ อ้าวมีน้ำมีน้ำฉีดตอนหลังบอกน้ำเปล่าเออตอนแรกน้ำเปล่าตอนหลังเขาแสบเขาคันกันก็ถึงมาสารภาพว่าผสมแก๊สน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยไว้ใจไม่ได้นะคะน้องๆก็ดูแลกันดูแลกันและกัน ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ